เจ็ดคู่คุณผู้ชม ก็กินไฟหน่อยนะฮะไม่ก็ไม่หน่อยละ สเปคมันเป็นแบบนี้ครับเนี่ย อือหือ นี่ฮะดูสเปค สามร้อยแต่เวลาสูบจริงนะเก้าร้อยนะครับอันนี้พี่จารุณี ได้ยินเสียงยังพี่ได้ยินเสียงน้ำไหลยัง ไหลผมได้ยินมาถึงนี่ <laughs> ครับผมเดี๋ยวปีนดูก่อนนะคุณผู้ชมครับ อ่าเป็น เป็นรีสอร์ทและฟาร์มด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้ เสียงน้ำไหลแล้วครับเดี๋ยวให้ดูนะ
ไหลแรงไหมไหลแรงไหม
ครับนี่ฮะ อ่า แต่ว่าตอนนี้ อ่าทีมช่างกำลังย้ายแผงอยู่นะครับอาจจะมีการบังแผงอยู่สักหน่อยหนึ่ง ครับ เนื่องจากกิ่งไม้ตรงนี้บัง นะฮะ เราก็เลยได้สะสางไป ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามโมงครับคุณผู้ชม นะฮะ ใครจะมาก็มาแวะเวียนได้นะครับที่รีสอร์ท ปอ เฮือนพัก เลยสมเด็จมาสักหน่อยหนึ่ง นะฮะ บรรยากาศร่มรื่น เอ่อมี มีฟาร์มออร์แกนิกด้วยใช่ไหมพี่ เออไก่ออร์แกนิกครับเนี่ยของพี่จารุณี เป็นไงบ้างข้างบน อ่าโอเคพยักหน้ารู้เลยนะฮะ <laughs> ก็มาถึงประมาณเกือบ บ่ายๆนะครับเดินทางมาจาก สำนักงานอยู่ขอนแก่น แต่ว่าฤดูหนาวเนี่ยก็อาจจะจะค่ำเร็วใช่ไหมพี่ เออค่ำเร็วรีสอร์ทครับ นุ่มลื่น ติดถนนใหญ่ครับติดถนน ทางนี้ไปไหนครับเนี่ย
ถนนไอ้นาบอน
ไปนาบอนครับทางฝั่งนู้นไปนาบอน
ไปบ้านกอก
อันนี้บ้านก่อก็ออกสมเด็จได้ครับเนี่ย หน้าหนาวแป๊บเดียวแดดจะหมดแล้วดู <laughs> แต่ว่าน้ำยังเต็มโอ่งอยู่นะครับ ฮะสู้ๆ